คำถามที่ สาม ค่ะพี่ตีบริษัทที่ต้องการติดตั้งตัว SAP BPC เนี่ยต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
อืมคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ อย่างนี้ฮะ ตัว SAP BPC ของแบรนด์ SAP เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามาพร้อมกับตัว Best Practice นะครับในลักษณะของฟีเจอร์การทำงานเรื่องของฟังก์ชันงานต่างๆ ที่รองรับทั้งเรื่องของ Business Planning นะครับเรื่องหรือเรื่องของการทำงบการเงินรวมมาให้อยู่แล้วนะครับงั้นในตัวผู้ใช้งานเนี่ยที่จะเข้ามาใช้งานตัว BPC เนี่ยจริงๆ เตรียมความพร้อมน้อยมากนะครับ อันดับแรกคือแค่แค่ดูนิดนึงว่าตัวฐานข้อมูลของข้อมูลที่จะนำมาทำ Business Planning หรือการทำงบการเงินรวมเนี่ยปัจจุบันเก็บอยู่บนระบบอะไรนะครับเป็น อี อาร์ พี หรือไม่เป็น อี อาร์ พี นะครับแล้วเป็นแบรนด์อะไรนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะรองรับการดึงข้อมูลเข้าตัว Database ของตัว BPC ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเป็น เอ่อ อี อาร์ พี หรือเป็นตัวระบบที่อยู่ในแบรนด์ SAP เนี่ยก็ทางผู้ใช้งานมั่นใจได้เลยว่าตัวระบบ BPC เนี่ยรองรับการดึงข้อมูลมาแน่นอน
อือหือ
นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นแบรนด์อื่นๆที่ไม่ใช่ SAP เนี่ยก็สามารถที่จะทำโปรแกรม interface เพิ่มเติม เพื่อดึงข้อมูลเข้าสู่ระบบ BPC มาได้ หลังจากนั้นนะครับก็เป็นเรื่องของตัวระบบ BPC แล้วล่ะที่จะมาช่วยประมวลผลการทำงานต่างๆนะครับเพื่อให้ออก Data หรือข้อมูลให้ได้ตามที่ผู้ใช้งานต้องการนะครับ
คำถามที่ สี่ นะคะพี่ตีบริษัทที่ต้องการติดตั้งตัว SAP BPC เนี่ยต้องอาใช้ SAP เท่านั้นหรือสามารถใช้แบรนด์ อี อาร์ พี ตัวอื่นก็ได้คะ
ครับน้องไมค์ครับคือตัวระบบ BPC เนี่ยทุกวันนี้จริงๆมันรองรับทั้งตัว เอ่อ อี อาร์ พี ที่เป็น SAP นะครับแล้วก็เป็นรองรับการดึง Data จาก อี อาร์ พี ที่เป็น non SAP ด้วยนะครับงั้นตรงนี้คราวนี้เวลาเรามามองตัว อี อาร์ พี ที่เป็น SAP เนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกคือว่าตัวระบบเนี่ยมีตัว Standard อี ที แอล นะครับในการดึง Data จากตัว SAP เข้าไปให้ที่ตัว BPC ได้เลยนะครับคราวนี้ถ้าเกิดเป็น อี อาร์ พี ตัวที่เป็น non SAP นะครับก็ต้องมาดูกันว่าเทคโนโลยีในการที่จะดึง Data จากตัว อี อาร์ พี ตัวอื่นๆเนี่ยเข้ามาที่ตัว SAP BPC เนี่ยจะทำได้ด้วยเทคนิคอะไรนะครับถ้าเป็น อี อาร์ พี แบรนด์ใหม่ๆทันสมัยหน่อยก็สามารถทำ interface ดึงข้อมูลมาได้นะครับถ้าเกิดเป็น อี อาร์ พี ที่ทางผู้ใช้งานเนี่ยใช้มานานมากแล้วนะครับไม่สามารถที่จะหา developer มาทำการเขียนโปรแกรม interface เพิ่มเติมได้เนี่ยก็สามารถทำ input form นะครับในส่วนของ Excel เนี่ยแล้ว user ทำการ export data แล้วก็ไปกรอกในตัว Excel เพื่อดึงข้อมูลเข้าตัวระบบ BPC ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะพี่ตีมาอยากให้พูดถึงอรรถประโยชน์ของ SAP BPC อีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมมาสรุปตัวข้อดีหรืออรรถประโยชน์ของตัว BPC นะครับ จริงๆ แล้วเราแบ่งออกมาได้ประมาณ สี่ ข้อใหญ่ๆ นะครับหนึ่งคือเรื่องของการใช้งานที่ง่ายนะครับ ตัว BPC เนี่ย มีฟังก์ชันของการทำ Business Planning และการทำ Control อยู่ในตัวระบบเดียวกันนะครับ ให้มองอย่างนี้นะฮะตัว Business Planning คือการทำตัว ข้อมูลที่เป็นลักษณะของการวางแผนนะครับ ส่วนตัว Consolidation เนี่ยคืองบการเงินที่เป็นลักษณะของ Data ที่เป็น Actual หรือหรือ Data จริงที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ คราวนี้ในส่วนของวางแผนกับส่วนของ Data จริงเนี่ยถ้าอยู่บนระบบเดียวกันเนี่ยการดึง ข้อมูลมาทำการเปรียบเทียบนะฮะว่าการทำ Data จริงที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับการวางแผนเนี่ยตรงกันหรือไม่สามารถทำได้โดยง่ายนี่คือข้อแรกนะครับ ข้อต่อมาคือเรื่องของตัว interface นะครับอย่างที่เกริ่นไปในข้อแรก ๆ อยู่แล้ว คือตัว interface ของการเรียกดูรายงานหรือดูข้อมูลเนี่ยโดย BPC เนี่ยเลือกใช้ตัว Microsoft Excel เป็นตัว interface นะครับงั้นตัวนี้เป็น interface ที่ผู้ใช้งานทุกคนเนี่ยคุ้นเคยอยู่แล้วใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ จะสามารถที่จะเซฟข้อมูลนะครับ Export มาเป็น Excel ไฟล์เพื่อส่งไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ข้อต่อมานะครับคือเรื่องของตัว Database นะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับ ตัว Excel เดิมเนี่ยไม่ได้มี Database เป็นของตัวเองนะครับ มีข้อมูลที่อยู่ในไฟล์แต่ละไฟล์นะครับ แต่แนวคิดของตัว BPC เนี่ยเปลี่ยนแนวคิดคือเป็น Excel ที่สามารถมี Database ได้ และเป็น Database ที่สามารถดึงข้อมูลจาก อี อาร์ พี นำมาประมวลผล แล้วก็ รวบรวมข้อมูลเพื่อออกรายงานได้โดยง่าย นี่คือข้อดีที่สามนะครับคือมี Single Database นะครับข้อดีสุดท้ายคือเรื่องของการประมวลผลที่รวดเร็วนะครับในเรื่องของ performance นะครับการประมวลผลต่างๆที่ทำงานบน Excel เนี่ยจะเป็นการประมวลผลบน พี ซี ของแต่ละผู้ใช้งานนะครับ แต่กลับกันพอเราใช้ตัว BPC เนี่ยการประมวลผลเนี่ยจะทำงานโดยเซิร์ฟเวอร์นะครับตัว พี ซี ของผู้ใช้งานเพียงแค่ดึง Data ที่ประมวลผลแล้วออกมาที่รายงาน งั้นการทำ Data เหล่านี้นะครับจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับ อันนี้คือข้อดีหลักๆ สี่ ข้อของตัว BPC นะครับ
ค่ะในครั้งถัดไปนะคะพี่ตีก็ยังอยู่กับเรานะคะ จะมาพูดในเรื่องของ Key Feature และ Key Benefit ของ SAP BPC ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจก็อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งที่ช่อง ISS YouTube Channel นะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะ คิดถึง SAP Solution คิดถึง ISS Consulting นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ